NBT รวมใจคนไทยบ่ทิ้งกันพ้อกับพี่น้องทุกมื้อวันพฤหัสครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพฤหัสบดีที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเผลอแป๊บเดียวกับอีก สองสาม เดือนเบิดปีอีกล่ะปีหกเก้าก็จะคืบคลานเข้ามาครับพายุพายุครับบัวลอย ครับโอ้เฮ็ดเส้นประเทศไทยแล้วก็ประเทศ อีกหลายๆประเทศเดือดร้อนกันขนาดหนักเลยครับน้ำท่วมหลายพื้นที่หลายจังหวัด จังหวัดอุบลเฮาก็ลุ้นอยู่ว่าครับจะท่วมคือปีที่ผ่านๆมาบ่แต่ว่าก็มีชุมชนเขาเดือดร้อนอยู่แล้วประมาณสิบสองชุมชนเพราะว่าอยู่ใกล้น้ำเนาะก็อพยพขึ้นมาอยู่ทั้งที่สูงที่ที่ทางหน่วยงานราชการเขาจัดสรรไว้ให้ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านใหม่นะครับ เพิ่นก็มาปฏิบัติหน้าที่แล้วเมื่อวาน ครับพี่น้องชาวเมืองอุบลก็ยินดีต้อนรับเพิ่นครับมาเป็น ที่เพิงของชาวเมืองอุบลมาปฏิบัติหน้าที่มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานครับให้เมืองอุบลเฮายิ่งใหญ่อลังการเพราะว่าเบิดประเทศครับมีจังหวัดเดียวเด้ ที่ลงท้ายด้วยราชธานี เฮามีความภาคภูมิใจแล้วก็ท่านพ่อเมืองท่านนี่ครับเป็นคนอีสาน เป็นคนยโส ครับ แต่ก่อนตอนมันเกิดนั้นยโสกะ เป็นพื้นที่ หนึ่งของจังหวัดอุบลต่อมามีการแยกออกไปอำนาจก็แยกออกไปอุบลเฮาก็จอยลงหน่อยลงครับคนทางใดก็แล้วแต่ครับถามว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานด้วยความตั้งใจ เนาะมีมานะกับเฮ็ดเพื่อประโยชน์ของ จังหวัดที่ท่านรักษาดูแลอยู่ ถือว่าครับดีทั้งนั้นครับ แต่เป็นคนอีสานก็แห่งจะเข้าใจคนอีสานนำกันพูดคุยกันง่ายเข้าถึงง่าย คนอีสานนี่เป็นกันเอง ครับ เว้าปุ๊บเข้าใจโลดเพราะเป็นลูกข้าวเหนียวนำกันเอ้าฝากเรื่องต่างๆไว้กับเพิ่นงานแรกที่เพิ่นจะต้องลงมาดูแลหรือให้ความสำคัญ ก่อนอื่นก็คือเรื่องน้ำท่วมรองลงมาก็เรื่อง ครับชายแดน ไทยเขมรซึ่งยังบ่ทันลงโตยังบ่ทันจบบ่ทันสิ้นนะครับการยั่วยุการกวนกันการ สร้างข่าวสารพัดสารเพ ก็ยังเกิดขึ้นอยู่เฮาก็ต้องเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ครับเอามาเบิ่ง เรื่องที่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย เพิ่นมีคำสั่งนะครับห้ามบิน โดรนก็คือ อากาศยานที่บ่มีคนขับ ครับจักบินมาแต่ไสจักบินจังใดสมัยก่อนบ่มีหรอกครับโดรนบ่มี เอาแต่ สิว่าไปในโลกปัจจุบันนี่ครับอืมมันเกิดขึ้นมากมายก่ายกอง สิ่งที่เราบ่เคยเห็นก็เห็นก็พอครับเอาไปเอามาต่อไปนี้มนุษย์ก็สิบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับใส่เครื่องจักรใส่ เอ ไอ ใส่เครื่องมือทางอิเล็กทรอนิกส์ มาแข่งขันกันเพิ่นก็ออกระเบียบมาครับว่าในพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดนนี่ครับ แล้วก็พื้นที่ความมั่นคงครับ ห้ามบินถ้าบ่ได้รับอนุญาตนะครับ สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือเอิ้นว่ากพท.ครับเพิ่นออกประกาศฉบับที่เจ็ด ห้ามบังคับหรือปล่อยอากาศยานซึ่งบ่มีนักบินที่เอิ้นว่าโดรนนี่แหละครับในพื้นที่ที่อาจกระทบต่อความมั่นคงของประเทศไทย ในช่วงที่เฮากำลังมีวิกฤตชายแดนไทยเขมร ครับแล้วก็ห้ามบินในพื้นที่ชายแดนพื้นที่ความมั่นคง มีผลใส่บังคับถึงวันที่สิบห้าตุลา หรือจนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลงครับพื้นที่ที่เพิ่นห้ามบินโดยเด็ดขาดเลย ครับก็คือหาจังหวัดชายแดน ที่ประกาศกฎอัยการศึกหรือมีกองกำลังภาคพื้น ครับเขาดูแลอยู่ก็ได้แก่จังหวัดสระแก้ว ครับจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดศรีสะเกษจังหวัดสุรินทร์และก็จังหวัด ubonratchathani แล้วก็พื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี อำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์อำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรี ครับนอกจากนี้แล้วพื้นที่รัศมีเก้ากิโลเมตรครับรอบสนามบินที่กำหนดไว้ก็ได้แก่สนามบินเชียงใหม่ สนามบินพิษณุโลก สนามบินอุดรธานีสนามบินน้ำพองสนามบินตาคลีสนามบิน ubonratchathani สนามบินโคราชสนามบินวัฒนานครสนามบินกำแพงแสนสนามบินดอนเมือง สนามบินโคกกระเทียมสนามบินประจวบสนามบินสุราษฎร์ธานีและก็สนามบินหาดใหญ่อันนี้พื้นที่รัศมีเก้ากิโลเมตรห้ามบินนี่เห็นบ่ถ้าเบิ่งในหน้าจอนี่ บ่มีคนขับเลยครับมันบินขึ้นไปอย่างไรนี่ครับใส่วิธีการบังคับเอา อืมเป็นตาย้านนะครับโดรนนี่ แม่นบ่ครับบินไปหม่องนั่นมาหม่องนี่มาถ่ายรูปเอาระเบิดไปย่อนเห็นบ่เห็นสงครามยูเครนบ่เขาก็ใส่โดรนตัวละครับเอาระเบิดไปย่อนลงหม่องนั่นหม่องนี้ตามเป้าหมายที่เขาต้องการ กับเป็นตาย้านอยู่ พื้นที่ที่หน่วยงานด้านความมั่นคงประกาศเพิ่มเติมเป็นการเฉพาะ ครับ ผู้ใช้งานอืม ก็ต้องขึ้นทะเบียน ครับผู้บังคับโดรนก็ดีครับแล้วก็อากาศยานนี่ก็ต้องถูกต้องตาม ที่เขากำหนดไว้เด้ครับยื่นขอ อนุญาตแจ้งรายละเอียดพื้นที่ที่จะบิน วันเดือน วัตถุประสงค์ในการบินล่วงหน้าสามมื้อนะครับท่านต้องไปแจ้งเขาก่อนต่อศูนย์บังคับแล้วก็ต่อต้านอากาศยานซึ่งว่ามีนักบินครับไปแจ้งเขาก่อนถ้าท่าน ลวง ท่านบินเอาโหลดบินเลยว่าเป็นหยังดอกอืมบ่ได้ครับ ผิดกฎหมาย ครับ แล้วก็ระยะเวลาที่บินได้ก็คือช่วงหกโมงเช้าฮอดหกโมงแลง ถ้าจะบินนอกเวลาครับก็บ่ฮู้ว่ากลางคืนท่านจะบินไปหาหยังนะครับ หกโมงฮอดหกโมงแลงก็พอแล้วครับแม่นบ่ครับทุ่มสองทุ่มไปบินนี่มันบ่เห็นหยังดอกครับก็แสดงว่ามีปัญหาแล้วท่านไปบินยามนั้นเออท่านก็ต้องขออนุญาตครับ อืม แต่ว่า ตีหนึ่งฮอดตีสี่นี่นะครับ ห้ามบินทุกกรณี แล้วก็บ่อนุญาตนำให้ทำการบิน สำหรับ ครับ โดรนของทางทหารตำรวจศุลกากร กับของกระทรวงเกษตรกระทรวงทรัพยากร สำนักงานข่าวกรองต่างๆนี่สินะครับ สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ตามอำนาจหน้าที่โดยเฉพาะของศุลกากรกระทรวงเกษตรกระทรวงทรัพยากร หากมีการบินในพื้นที่ห้ามบินจะต้องแจ้งก่อนนะครับ แจ้งขออนุญาตล่วงหน้าก่อน อืมถ้าว่าแจ้งมีปัญหาอีกครับแม้ว่าเป็นของหน่วยงานทางราชการก็ตาม ต้องขออนุญาตก่อน ครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เพิ่นออกประกาศข้อกำหนดฉบับนี้เพิ่นก็บอกว่าการออกประกาศฉบับนี้เป็นไปตามข้อเสนอของหน่วยงานด้านความมั่นคงโอ้ยก็แม่นแล้วเนาะมันบ่ปลอดภัยแล้วก็ปล่อยกันบินตามสบายจักของไผเป็นของไผ เออเพื่อเสริมสร้างมาตรการ ด้านการรักษาความปลอดภัย ของประเทศให้รัดกุมหลายที่สุดเท่าที่จะเฮ็ดได้อืมถ้าต้องการบินก็ไปขออนุญาตก็แค่นั้นครับถ้าบ่ขออนุญาตก็ผิดกฎหมายก็แสดงว่าเป็นของ กับพวกอื่น อืม ของพวกอื่นก็คือของเขมรบ่ อืมของคนบ่ดีบ่ กับพักหนึ่ง ครับ ก็มีเอา โดรนนี่เขามาบินในพื้นที่จังหวัดต่างๆอุบลก็มีครับเขาว่าเขามาบินแถวกองบินยี่สิบเอ็ดนี่ เออ เป็นตาย้านเนี่ยมันเขามายามกลางคืนครับพวกชาวเกษตรกรพวกศุลกากรพวกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเขาก็บินได้ยามกลางเว็นครับ อืมหกโมงเช้าฮอดหกโมงแลงก็พอแล้วบ่มีไผมาบินตอนสามทุ่มสี่ทุ่มนี่มันมาห้าทุ่มมันก็มาครับ เออห้าทุ่มก็มาถ้าพี่น้องเขาเห็นแบบนี้ครับต้องแจ้งนะครับเด้อ ต้องแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลย อืมถ้าเกิดบอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือไผวะแจ้งตำรวจครับแจ้งเลยพบพ่อเห็นอยู่บริเวณไหนแจ้งเลยแจ้งทหารก็ได้ครับ แจ้งตำรวจก็ได้สหก็ได้ได้เบิดเดี๋ยวเขาวิทยุประสานงานกัน อืมบ่มีหม่องสิแจ้งก็เข้าไปในสนามบินเนี่ยครับนานาชาติไปบอกเลย ว่าเห็นอยู่ตรงนั้นตรงนี้เพราะเขาดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่คือกันครับ ส่วนเรื่องอาหารการกินเนาะมีข่าวเด้ ผมก็ว่ามันแม่นบ่มันเว้าไปแล้วมันเฟกนิวบ่นี่ ครับมีข่าวออกมา ว่า ทหารไทยที่อยู่ชายแดนนะครับ กินแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเอาโลด จริงๆเขาบอกยี่ห้อมาอยู่ว่ากินแต่ยี่ห้อนั่นล่ะ อย่างเขาขายดีเนาะกินแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกับปลากระป๋องว่าซั่น ทหารไทยนี่ครับเอาเว้าแนวนี้ ผู้บัญชาการทหารบกก็บ่ สบายใจแล้วโดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีเข้าหูเพิ่นปึ๊บ ว่าทหารกินแต่บะหมี่กับปลากระป๋อง เพิ่นว่ามันแม่นอยู่บ่เพิ่นก็ไปถามแล้วครับถามพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบก อืม ว่าทหารหารของเฮานี่อันกินแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็ปลากระป๋องบ่ ผู้บัญชาการทหารบกบอกว่าบ่แม่นนะครับอาหารการกินเฮาบ่ได้ขาดแคลนถึงขนาดนั้นอาหารสดก็มีผักมีซีใบเอามาผัดปรุงร้อนๆก็มี ผลไม้ก็มี เออนอกเหนือจากพี่น้องเฮาเอาไปสมทบคือเฮ็ดไปให้ทหารกินเป็นขวัญกำลังใจนะครับ ขนาดชาวเกาหลีเนาะเป็นอินฟูดังๆของเขานะบินมาเมืองไทยครับ รูปหล่อได้หมอนี่เอาอาหารครับไปมอบให้ทหารอยู่ชายแดน แล้วก็บอกว่าฮักทหารไทยให้กำลังใจทหารไทยเห็นบ่ อันนี้เขาบ่ได้ไปเสี่ยมสอนหรือไปจ้างเขามาเด้เขาเฮ็ดเองเขาเด้ เออเขาเข้าใจบริบทของประเทศไทยเขาว่าเป็นประเทศที่ถือลุกลาน อืม เป็นประเทศที่มีความอดทนเป็นสุภาพบุรุษ ถึงแม้อาหารการกินที่เขาเอาเขามาให้นั่นจะบ่บ่หลายปานใดหรอกครับแต่ว่ามันเป็นน้ำใจ มันแสดงออกถึงคนต่างประเทศนานาชาติเขาเข้าใจเมืองไทย ของเขาของจริงนะครับบ่มีการสร้างภาพบ่มีการสร้างข่าว เออแต่ว่าอาหารนี่ยืนยันเด้อครับ มีอาหารสดอาหารร้อนมีครบเลย อืม ท่าน นายกเพิ่นคือสิบ่ยอมให้ทหารไทยกินแต่อาหารแบบที่มันบ่มีคุณภาพหรอกครับ อืมมันบ่อิ่มท้อง แม่นบ่ครับมันเข้ม แม่นบ่ครับสารอาหารมันบ่สุมี มันบ่อยู่ท้องแฮงเขาไปใส่ แม่นบ่ครับกำลัง ในการเฝ้าปกปักรักษาประเทศชาติต้องให้เขากินอิ่มเลยครับกินอิ่มกินแซ่บกินสบายใจเด้ อันนี้สำคัญครับกองทัพ เดินโดยท้องเพราะว่าท่านนายกก็ฮู้ท่านผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารสูงสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมฮู้วัดนั่นแหละครับ เออว่าลูกน้องเพิ่นจะรับประทานอีหยัง จะบริโภคอีหยังให้มีกำลังวังชาในการปกปักรักษาประเทศชาติขวัญกำลังใจอยู่กับการกินนะครับ การกินการพักการ อืมที่พี่น้องอื่นชาวบ้านประชาชนรัฐบาลเขา เขามองเห็นนะว่าเพิ่นอยู่แบบใดส่งกำลังใจไปส่งปัจจัยไป กินดี พักผ่อนมีความสุข ห่วยก็ลบดีแล้วก็แน่นอนเลยป้องกันประเทศชาติบ้านเมืองได้อย่างดีเลย ไปเบิ่ง ทหารเขาที่กินข้าวแห้งครับ อืมกินข้าวแห้งปลากระป๋องยังบ่มีปัญญาแม่นบ่ครับแม้กระทั่งกล้วยนึงกล้วยหน่วยนึงก็ยังหายากเขาว่าอยู่ชายแดนนี่เห็นกินข้าวแห้งครับ บ่แม่นคนไทยไปถ่ายหรือไปสร้างภาพเขาถ่ายของเขาเอง เขาถ่ายตอนทหารของเขากินข้าวแห้ง อืมแล้วเขาก็ ส่งภาพมาหลุดลอดเขามาเขาก็เลยเอามาแสดงให้เห็นว่าโอ้ เขาก็เป็นตาซีโตนเนาะอืมเขากินข้าวแห้งนะครับ โหบใส่มือแล้วก็ใส่ปากแล้วก็ยำยำกลืนเลยกินข้าวสารแห้งนะหรือข้าวเหนียวแห้งก็บ่ฮู้ครับอยู่ในถุงนั่นเบิ่งบ่คัก เออเห็นบ่ลำบากยากกว่าเฮานั่นแล้วบ่ต้องไปห่วงเด้อครับการดูแลชีวิตกำลังพลตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา อืมรัฐบาลก็ดีครับ ผู้บัญชาการทหารบกก็ดีกองทัพบกก็ดีแม่ทัพภาคต่างๆ เขาดูแลลูกน้องเขาอย่างดีครับท่านบ่ต้องไปห่วง ครับ ทหารบ่จมบ่ปากบ่ยั้งเลยครับมีแต่ข่าวออกมาจากผู้สื่อข่าวบางคน เว้าไปจักแมนบ่แมนว่าทหารไทยกินแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินแต่อันของบ่มีคุณค่าทางอาหารทางโภชนาการเว้าไปแล้วจักเพิ่นไปเห็นน้ำเขาอยู่ไส เออ มันเลยเกิดเป็นประเด็นขึ้นมาท่านนายกว่าบ่ บ่แม่นดอกเพราะผมถามแล้วว่าซั่น ผู้บัญชาการทหารบกสิกล้าตัวบ่ครับเพิ่นยืนยันว่าโอ้ยเฮาบ่ได้ขาดแคลนปานนั้นอาหารการกิน แม่นบ่ครับ อืมแผนกปรุงอาหารแผนกเฮ็ดอาหารพ่อครัวแม่ครัวเขาโอ้ยบ่ต้องไปห่วงในพื้นที่กินอิ่มคืออยู่ในเมืองเลยครับบัดนี้เรื่องการที่นายกจะลง มาพื้นที่ เอ่อจังหวัดชายแดน ครับไทยเขมรนี่ครับวันที่สามนี่แหละมื้ออื่นนี่แหละมันจะลงพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์แล้วก็ต่อมาศรีสะเกษ บัดนี้ก็จะไปทางสระแก้ว ครับในสัปดาห์ต่อไป ไปให้กำลังใจไปเบิ่งว่ามันกิน อาหารแนวใดเดี๋ยวนี้ ครับข่าวมันมาว่า <laughs> แนวนั้นมันแมนอยู่ว่าเพิ่นสิไปเบิ่งนะครับไปให้กำลังใจเอาละครับก็เป็นเวียกเป็นงานของเพิ่นท่านนายกลงไป หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องลงไปนำครับทุกอย่างก็จะดีขึ้นท่านพิดหูพิดตาก็แล้วกันครับเอา ทหารที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนครับ ทุกคนให้กำลังใจรัฐบาลให้กำลังใจอาหารการกินครับ ชาวบ้านเขาพร้อมบางหมองเขาไปตั้งโรงครัวเลยเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ บริการเลยมีอยู่บางจุดที่เครียดให้ทหารน้อยนึงทหารบ่ให้เขาไป ติดชายแดนจนเกินไปเพิ่นสิเอาธงไปปักนะ กับแม่ใหญ่พ่อใหญ่ก็เครียดพากันลือเต็นท์พากันเก็บโคกเก็บสากเมื่อเลย เมื่อฮอดบ้านตื่นเช้ามาคือฮอดทหารครับขนเต็นท์มาใหม่ขนอาหารการกินมาใหม่ เออมาสารภาพกับทหารว่าโอ้ยเมื่อวานยายน้อยใจไปน้อยหนึ่งเด้อ เจ้าบ่ให้ซุ่มยายไปวางธงไปปักธงอยู่หมองชายแดนเพราะว่าเจ้าเป็นห่วงว่ามันไกลกันโพดเดี๋ยวมันสิมีแห้งกระเพื่อมแห้งปะทะทหารเลยบ่ให้ลงไปก็เลยเครียดหน่อยหนึ่งพากันเก็บของเมื่อเวิด ไปนอนคืดคืนนึงแล้วโอ้ยคืดฮอดลูกหลานทหารไทยที่อยู่สิกิน มันต้องมีแนวแซ่บๆมันต้องมี อาหาร เฮ็ดใหม่ๆไปให้ลูกหลานที่เป็นทหารกินก็น่าก็พากันกลับมาครับขนเต็นท์ขน หม้อแหกแต่กระโปงมา ครับมาเฮ็ดให้ทหารกินคือเก่า ครับเห็นบ่ล่ะ นี่น้อยใจน้อยนึงทหารเพิ่นก็หวังดีครับดังนั้นแล้วเฮาอย่ามุทะลุเด้อครับผู้เป็นชาวบ้านหรือประชาชนจังซี่ครับ บางเทื่อมันมีแรงกระเพื่อมมามันมี คลิปมันมีวิดีโอมามันมีเฟซมีหยังมาเฮาเบิ่งแล้วเฮาใจหายเหมือนเมารถไปเลยมึงเก่งซำไหนว่ามึงมาว่าคนไทยแบบนี้ทนบ่ได้แล้วดูถูกประเทศไทยพากันลุยลงไปไปฮอดชายแดนทหารเขาก็บ่ให้เข้าไปเพราะว่าบางหม่องประกาศเป็นเขต กฎอัยการศึก บ่ให้เข้าไปใกล้นะครับเขาก็ต้องเชื่อฟังเพิ่นไปเครียดให้ทหารโอ้ยไปเครียดดน อืมไปเครียดให้เพิ่นเฮ็ดหยังครับเพิ่นเฮ็ดตามหน้าที่ผู้บังคับบัญชาสั่งไว้แนวนี้ไปฝ่าฝืนก็บ่ได้คำสั่งทหารเด็ดขาดแม่นบ่ล่ะเออก็ต้องปล่อยเพิ่นปฏิบัติหน้าที่เพิ่นบ่ให้ไปก็เพื่อความปลอดภัยของเฮาเองนั่นล่ะเดี๋ยวมันกระทบกระเทือนกันเดี๋ยวมันเกิดหยังขึ้นมามันยากเพิ่นรับผิดชอบบ่ไหวก็บ่ให้ไปก็อย่าไปเครียดให้เพิ่นเออ อืมเพิ่นหวังดีครับ ผู้เป็นหนังหน้าไฟคือทหารนี่เพิ่นก็ลำบากใจเด้บางเทื่อเนาะเออให้กำลังใจกันดีกว่าอย่าไปว่าเพิ่นต่อมีแต่ลูกหลานเฮาครับไปเป็นทหารเนาะ แล้วอีกเรื่องนึงครับอืมอันนี้ข่าวดีเด้สำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน มีการเติมเงินให้อีกเด้ รับเพิ่มอีกต้อง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทพุ่น ครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับนายสิริพงษ์ อังสกุลเกียรติอังคะสกุลเกียรตินามสกุลเพิ่นยาวแน่น้อยหนึ่งเพิ่นเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าในที่ประชุมของครม.ประชุมกันแล้วหารือกันแล้วครับมีมติเห็นชอบโครงการเพิ่มวงเงินสวัสดิการให้แก่ผู้ถือบัตรคนจน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือปีนี้แหละครับตามที่คณะกรรมการ ประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจและก็รากฐานของสังคมกระทรวงการคลังเสนอขึ้นมา โครงการเพิ่มวงเงินซื้อโครงการนะครับเพื่อเป็นการซอยเหลือบรรเทาค่าครองชีพ การจัดประชารัฐสวัสดิการเพิ่มเติมเป็นการชั่วคราวให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตามโครงการ การลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันนี้มันเคยมีมาก่อนอยู่แล้วนะก็ต่อเนื่องมาเลยซึ่งเป็นกลุ่มที่มีความเปราะบางสูง แล้วก็ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์เศรษฐกิจที่มีการชะลอโต โดยจะเป็นการบรรเทาภาระค่าครองชีพของผู้มีบัตร รวมทั้งการซอยเพิ่มกำลังซื้อของบุคคลเหล่านั้นเพิ่มเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ ในช่วงปลายปีหกแปดสิบเอ็ดปีเด้ ส่งผลให้เกิดการบริโภคการผลิตการลงทุนเพิ่มขึ้นเป็นลูกโซ่เฮ็ดให้อัตราการขยายโตของเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจโดยภาพรวมแม่นบ่ มันก็เลยต้องหว่านเม็ดเงินลงไปครับคนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อคนนะครับกลุ่มเป้าหมายก็คือผู้ถือบัตรตามฐานข้อมูลโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอาฐานของปี หกห้า มาเลยของกระทรวงการคลังณวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนบ่เกิน สิบสามจุดสี่ ล้านคน ครับลองไปบวกลบคูณหารนะครับ สิบสามจุดสี่ ล้านคนคูณคนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เป็นเงินหลายปานใด กรณีนี้ครับรัฐบาลจะดำเนินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะต่อไป ครับควรพิจารณาดำเนินการ โดยบ่รวมผู้มีบัตร ที่ได้รับสิทธิ์โครงการเพิ่มวงเงินข้างต้นเพื่อบ่ให้เกิดความซ้ำซ้อน ของกลุ่มเป้าหมาย วิธีการดำเนินการเฮ็ดแนวใดล่ะมันก็บอกว่ากองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมซื้อเหย้าเหลือเกินซอยเหลือผู้มีบัตรผ่านวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต สินค้าเพื่อการศึกษาวัตถุดิบเพื่อเกษตรกรรมจากร้านค้าท่งฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นและก็ห้างค้าอื่นๆตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดไว้โดยผู้มีบัตรจะได้รับวงเงินเพิ่มขึ้นอีกจำนวนแปดร้อยห้าสิบบาทต่อคน ต่อเดือน ครับโดยเพิ่มเติมจากเงินที่เคยได้รับจำนวนสามร้อยบาทต่อคน ต่อเดือนระยะเวลาสองเดือนครับก็คือเดือนพฤศจิกายนและก็ธันวาปีหกแปด ครับ กรณีมีวงเงินเหลือ ในเดือน ในเดือนใดก็แล้วแต่ครับบ่สามารถไปสะสมในเดือนต่อไปเด้อก็คือเฝ้าต้องต้องต้องเฝ้าใส่แน่เด้ครับรวมแล้วเบิดเสร็จทั้งสิ้นทั้งหลายทั้งปวง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อคนตลอดระยะเวลาโครงการก็คือสองเดือนพฤศจิกาธันวาครับบ่มีการเอาไปสะสมในเดือนต่อไปเด้อครับเดือนต่อเดือนเลยเบิดกะ บ่เบิดกะบ่สะสมครับงบประมาณ เบิ่งบ่เป็นแล้วแต่มันก็เป็นเงินภาษีพี่น้องนะครับรายการเงินสำรองจ่ายฉุกเฉินหรือเงินจำเป็นจำนวนที่มันจะใส่ออกไปในเทื่อนี้นะครับ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาท ครับ โดยจัดสรรให้แก่สำนักปลัดกระทรวงการคลัง กับสำนักกองทุนสำหรับกองทุนนี่นะครับกองทุนที่ ดำเนินการเรื่องนี้ละครับ คาดว่าการดำเนินโครงการครับเพิ่มวงเงินนี่จะส่งผลให้ จี ดี พี ขยายตัวเพิ่มขึ้นร้อยละประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ถึง ศูนย์จุดศูนย์แปด ต่อปี เมื่อเทียบกับกรณีบ่มีโครงการเป็นการซอยลดภาระค่าใช้จ่ายยกระดับคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชนผู้ถือบัตรนี่ครับให้ดีขึ้นสูงขึ้น ครับนอกจากนี้ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ยังมีการเห็นชอบกับเงินเหลือจ่ายจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อจ่ายหนี้สาธารณะที่รัฐบาลก่อไว้ เพื่อเสริมสภาพคล่องให้กับสถาบันการเงิน โดยจะโอนเงินงบประมาณจำนวน สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาทให้แก่ธนาคาร เพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ธกสนั่นแหละครับตามมาตรา ยี่สิบแปด แห่งพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังครับเงินเงินเงินเหลือจ่ายหลายอยู่ครับ สามหมื่น กว่าล้านครับ บาทนี้ โครงการที่พี่น้องกำลังรออยู่ก็คือโครงการคนละครึ่ง ครับคนละครึ่งน่าสนใจอยู่เด้โครงการนี้เนาะ อืมซื้อหยังก็แล้วแต่รัฐบาลมาซอยออกครึ่งหนึ่งห่วยร้อยหนึ่งจ่ายห้าสิบบาทสองร้อยจ่ายร้อยหนึ่งมันน่าสนใจแล้ว เออซอยเศรษฐกิจซอยกระเป๋า เฮานี่ให้อืม อยู่ได้อีก ต่อไปหลายเดือนหลายสัปดาห์อยู่เด้ผมว่าเนาะโครงการนี้ แม่นบ่ล่ะซื้อสองร้อยจ่ายสองร้อยเงินออกไป เบิดกระเป๋าเลยถ้ามีสองร้อยเบิดครับแต่ว่าถ้ามีสองร้อยอยากซื้อสองร้อยรัฐบาลออกร้อยหนึ่งเขาก็จกออกร้อยหนึ่งอีกร้อยหนึ่งยังอยู่ในกระเป๋าอยู่ เห็นบ่มันดีจังไดครับ นายกรัฐมนตรีมันยืนยันการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง ครับบ่เกินกลางเดือนตุลานี่ครับนี่วันที่เท่าไหร่แล้ววันที่สองเนาะลอตเตอรี่ออกเมื่อวานวันที่สองเออเขาว่าคนเมืองอุบลถึงรางวัลที่หนึ่งตัว ดีใจน้ำเพิ่นนะครับ <laughs> อย่าเฮ็ดแบบสามล้อถือเบอร์เด้ครับบ่เกินกลางเดือนตุลาครับลงทะเบียนเลย เตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีสัปดาห์หน้าแล้วก็มีการประชุมรัฐมนตรีเศรษฐกิจทุกบ่ายวันจันทร์ปกติครม.ประชุมกันวันอังคารแต่ประชุมรัฐมนตรีเศรษฐกิจนี่ทุกบ่ายวันจันทร์ครับ ท่านนายกรัฐมนตรีเพิ่นบอกว่าสิครับโครงการคนละครึ่งพลัด เติมพลัดเข้าไปนำ แต่ก่อนมันโครงการคนละครึ่งบ่มีพลัดแต่ว่าของเพิ่นนี่มีพลัด พี่น้องก็ไปแปลเอาว่ามันแปลว่าหยังจะเริ่มภายในเดือนตุลาคมนี่ครับ ซึ่งเมื่อวานเพิ่นมีการ แยกงบประมาณปีหกเก้าไว้ใส่สำหรับโครงการนี้เพื่อเร่งขับเคลื่อนและกระตุ้นเศรษฐกิจจะมีการนำหลักการของโครงการคนละครึ่งพลัด เข้า พิจารณา ในคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้า เปิด ให้มีการลงทะเบียนได้บ่เกินกลางเดือนตุลาครับพี่น้องเตรียมเลยครับเตรียมลงทะเบียนเลย ครับโดยใส่จ่ายจากงบกลางสามารถนำออกมาใส่ให้ประชาชนเข้าถึงโครงการได้ทันทีเลยมันบ่แม่นขี้คุยของจริง ครับเพิ่นยังกล่าวอีกต่อไปว่าจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจทุกบ่ายวันจันทร์ คาดว่าจะเริ่มครั้งแรกได้ภายในสองสัปดาห์ แล้วก็มื้อนี้ถือว่าเป็นวันวันแรกที่รัฐมนตรีสามารถปฏิบัติหน้าที่ ได้อย่างเต็มรูปแบบที่ผ่านมา หลังจากที่แถลงนโยบายมาเนี่ยครับ รัฐมนตรีทุกคนก็เข้าประจำ ที่ตั้ง ในกระทรวงทุกกระทรวงนะครับที่ท่านเป็นรัฐมนตรีก็เขาไปนั่งบัญชาการที่ระบาดนี้ไปพบปะข้าราชการตามประเพณีเนาะ ผู้ใต้บังคับบัญชา ครับเขาก็ที่เอาดอกไม้เอาของขวัญนะมาครับมามามอบให้ว่าท่านมาดำรงตำแหน่งใหม่ ครับมอบนโยบายให้ลูกน้องที่ระบาดนี้ให้เจ้าหน้าที่ที่ระบาดนี้เออก็จะมีการประชุมเป็นกลุ่มๆไป ตลอดระยะเวลาสี่เดือนที่เฮ็ดงานอยู่ เพื่อจะสร้างความมั่นคงมั่นใจให้นักลงทุนนำให้เขามาลงทุน ครับให้เขามา ใส่เงินใส่ทองให้เขามาท่องเที่ยวครับ ถ้า มีความติดขัดหม่องใดก็แจ้งได้เลยครับท่านนายกรับฟังทุกเรื่องครับเหตุงานแล้วมันติดนั่นค่านี่แจ้งเพิ่นโดยตรงเลยสี่เดือนบ่ดนเด้ครับ แต่ว่าถ้าจะอยู่ต่อไปอีกสี่ปีต้อง ครับทำงานให้พี่น้องเขาเห็นเป็นที่ประจักษ์ครับท่านก็จะอยู่ต่อไปเรื่อยๆแหละครับเป็นรัฐบาลที่อยู่ในหัวใจประชาชนครับ ท่านพ่อเมือง ครับช่วงแรกที่ผมเบาถึงเพิ่นเนาะ ครับว่าเพิ่นมารับตำแหน่งใหม่ ครับบางคนก็ยังบ่ทันฮู้เลยว่าเพิ่นชื่อหยังครับชื่อท่านชำนาญชื่นตาเด้อครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านพ่อเมืองคนใหม่ ครับเมื่อวานนี่ครับก็มีการเป็น มีการประชุมกันเนาะเพิ่นก็เป็นประธาน การประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ภัยพิบัติน้ำท่วมเด้นี่งานแรกเลย เพิ่นประชุมกันอยู่ศาลากลางนะครับ โดยมี ว่าที่ร้อยตรีครับกรกฎประเสริฐวงศ์ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบล ท่านร้อยตรีสรมงคล มงคลละสิริอันนี้ก็เป็นรองครับท่านผู้สิทธิ์น้อยโสภากุลอันนี้ก็เป็นรองครับทั้งสามรองแล้วก็ท่านปลัดสมมาตรโพธิ ท่านปลัดจังหวัดแล้วก็นายอำเภอทั้งยี่สิบห้าอำเภอ ครับพร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการต่างๆมาร่วมประชุมกัน ครับ ท่านผู้ว่า ประชุมเทื่อแรกเลย ครับ รับสถานการณ์น้ำท่วม ในการประชุมเทื่อนี้ครับก็มุ่งเน้นการบูรณาการแผนงานการป้องกันวางมาตรการต่างๆภัยน้ำท่วมเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำช่วยเหลือประชาชน ในพื้นที่เสี่ยงภัย ครับแล้วก็ประสานงานระหว่างหน่วยงานเพื่อให้การป้องกันการแก้ไขปัญหาอุทกภัยมีประสิทธิภาพครับทันต่อเหตุการณ์ นอกจากนี้ยังมีการประชุมสถานการณ์ชายแดนไทยเขมรพร้อมเลยเห็นบ่ครับ ประชุมเดียวสองเรื่องสามเรื่องบ่ได้เวียกหลายครับท่านผู้ว่า นอกจากนั้นครับ ท่านผู้ว่าและคณะก็ลงเยี่ยมพี่น้องประชาชนที่เขาประสบภัยพิบัติ น้ำท่วม อยู่ศูนย์พักพิงชั่วคราว วัดบันทบตำบลจระแม่ครับแล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำอยู่จุดวัดน้ำ เอ็ม เจ็ด สถานีวัดน้ำ แม่น้ำมูลอยู่สะพานเสรีประชาธิปไตยครับโดยมีส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เอ่อ ก็ ร่วมไปกับคณะของเพิ่นนำเพื่อไปให้ความช่วยเหลือแล้วก็ไปดูแลประชาชนที่ประสบ วิกฤตภัยน้ำท่วมครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคนใหม่ ถ้าผู้ใดว่าท่านเคยเห็นหน้าเพิ่นอยู่ในภาพจอนั่นก็คือเพิ่นใส่เสื้อสีส้มนะครับใส่แว่นตานำ ครับมาบริหารประเทศชาติบ้านเมืองมาดูแลพื้นที่จังหวัดอุบล ให้ดีๆนะครับฝากความหวังไว้กับเพิ่นนี่ครับเสื้อสีส้มเออ อายุเพิ่นห้าสิบแปดปีครับ นี่แหละเป็นคนอีสานบ้านเฮาดีใจครับที่มีคนอีสานมาเป็นพ่อเมือง เว้าภาษาเดียวกันกินข้าวเหนียวคือกัน ข้าวเจ้าก็กินอยู่ดอกผมว่าแต่ว่าเพิ่นลูกข้าวเหนียว เว้าหยังก็สิเข้าใจง่าย นะครับพี่น้องเฮาก็กล้าเข้าถึงเด้น้องเทื่อให้ไปเว้าภาษากลางกับ เจ้านายนี่พี่น้องเฮาบ่กล้าเว้าบ่กล้าสื่อสารเด้ผมซ่อมเบิ่งเพราะว่าผมจัดรายการวิทยุเนาะ เออถ้าเว้าเป็นภาษากลางพี่น้องเฮาบ่ค่อยโทรเข้ามาเด้ เขาเว้ายากนะเขาจะเว้าย่านเว้าบ่ถูกเว้าผิดเว้า บ่เข้าหู เออบ่เป็นกันเองแต่ว่าเขาเว้าภาษาอีสานได้เด้อสื่อสารเป็นภาษาลาวภาษาอีสานบ้านเฮานี่ เขาอยากสื่อสารเขาอยากเว้าตัวพ่อใหญ่แม่ใหญ่ผมซ่อมเบิ่งเนาะ ภาษาอีสานนี่พี่น้องต้องซอยกันรักษาไว้เด้อครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ลูกหลานเฮา ครับสอนบอกภาษากลางเบิด โรงเรียนเขาก็สอนภาษากลางอยู่แล้วกลับมาพ่อแม่ก็บอกภาษากลางกับลูก บ่เว้าภาษาอีสานภาษาถิ่นกับกับลูกเลยครับเด็กน้อยมันเลยเว้าภาษาอีสานบ่เป็นอีกห้าปีสิบปีอีกสิบ ยี่สิบปี ครับรุ่นเฮาตายไปแล้วหรือรุ่นพี่อึ้งบ่อยู่แล้วพี่กบบ่อยู่แล้วนี่ ลูกหลานเว้าภาษาอีสานบ่เป็นนะครับ เป็นคนอีสานอยู่เกิดอยู่นี่แหละแต่มันเว้าบ่เป็นเพราะว่าบ่สอนมัน ครับต้องให้เขาเว้านะครับรักษาไว้พ่อแม่เฮาก็ยังสอนผมก็ยังเว้าเป็นภาษาอีสานบ้านเฮาซึ่งมีความภาคภูมิใจแล้วบ่อยากอายนำสมัยก่อนไปกรุงเทพถ้าว่าเว้าภาษาอีสานเขาเอิ้นบักเสี่ยว คนเขาสั่งบ่กล้าเว้าเด้